สวัสดีครับทุกท่านด้วยในเกม เอ อาร์ บี เอส ดู นี่คือหนอนก็อดซิลล่าผมซื้อมาแค่ห้าร้อย ซื้อมาทีเดียวดู ดูหาก่อน เนี่ยเนี่ยซื้อแค่ครั้งเดียว มันแถมให้ด้วย คือก็ดีอยู่ แต่ตัวนี้คือตัวใหญ่นะปลาเพชรตัวใหญ่ด้วย โอ้โหชิต ตัวโคตรใหญ่ โอ้โห ตัวนี้โหดใช้ได้ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วก็อันนี้ทิ้ง เราจะดู หาก่อน โทโรทาไนโดโซลัสอยู่ไหนอะ เฮ้ย ไดโนเสาร์แบบตัวปกติไม่มีเหรอ เอาจริงดิ อย่าบอกว่าทุกคนคอมเมนต์ด้วยมันอยู่ไหน เอ้ย โอเคไม่ต้องคอมเมนต์ละ หุบปากไปเลย คนที่จะคอมเมนต์ โอ้โห เลตเตอร์ เดี๋ยวผมจะอัพก็นี่ หีนี่ มีหัวที่เล็ก นี่ตรงนี้เล็ก แต่หัวโคตรใหญ่ หัวกอริลลา แบบกลางๆ งูเท่าไหร่ น่าแถม เชื่อว่าจะแถมจระเข้ให้ ตัวนี้เท่าไหร่ โอ้ ผมจะเอาเอางูจงอางสีแดงมาให้ได้ แต่ผมไม่มีงู เอา เขาเข้ามาไม่ได้ คนไหนใช้ระเบิดไข่
สวัสดีครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับเหมาะสำหรับคนโสดเลยนะครับ
อืม ปิดเน็ตก่อนได้ไหมวะ
ข้างในแอปก็จะมีสุ่มแชทสุ่มโทรแล้วก็มีปาร์ตี้แชทนะครับ
ทุกคนมันเกลียดโฆษณามาก เนี่ยผมเนี่ยเห็นป่ะที่เป็นบน ขวาจะเห็นป่ะตรงเนี้ย เนี่ยบนขวาพวกคุณจะเจอนี้ นี่อ้าว มัมมี่ลองเนี่ยตัวนี้โคตรใหญ่ แล้วก็ไซเลนเฮดตัวใหญ่โคตร แล้วก็หนอนตัวใหญ่ แล้วก็เอเลนตัวนี้โคตรใหญ่ มองยังไง ดูตัวมันโคตรยาวเลย อือหือ ตัวนี้หน้าใหญ่สุด แล้ว นี่ต้อง วี เอส เนี่ย เอา นี่ผิดตัว นี่มา วี เอส ไททัน สามตัว ต้องฆ่าตัวอะไรก็ฆ่าหัว แต่ตัวนี้ก็อึด นี่กินไม่ได้ดู โดนแทง เอเลนใกล้จะตายแล้วเอเลนตายแล้ว นี่ โจมตีไม่ได้ เอ้ยอย่าอ้ามหนอน อ่าชนะชนะ ไททันแพ้ จัดการมันใกล้จะตายแล้วเออ ขอเอา เอาหนอนออกแป๊บนึง มันแปลกๆอ่ะ เพราะอะไร หมัดหาย หมัดยังยืดหาย เมื่อกี้ผมสร้างไว้แล้วเมื่อกี้หมัดยังยืดหาย โอ้พี่โตอันเซนเนต้นตาโอโนมินะต้นตาโอเจดีใจ หมัดเนี้ยคือโคตรใหญ่ไม่เอา หมัดกลางๆอ่ะ แต่โคตรเยอะ ตัวนี้เนี่ยน่า ไหนมีแบบเพิ่มเลือด คือดีโคตรโคตรนี่ อ่ะ นี่มาติดฟัน